มาดูเรื่องของซานโชกันหน่อยค่ะ หลังจากที่ยูเวนตุสปล่อยเคียซ่าได้แล้ว
ครับ
คราวนี้ดิวซานโชเริ่มชัดเจนออกมา
ครับ
อืม
เจดอน ซานโช่
ใช่
ก็ พูดง่ายๆเลยครับ เมื่อวานนี้ลองไปสืบๆดูแล้วนะครับทำไมแมนยูไนเต็ด <coughs> ขออภัยทำไมแมนยูกลับไปคุยกับเชลซีที่ลอนดอน คือปีศาจแดงเนี่ย มีบริษัทอยู่ในเป็นจริงๆเป็น headquarter เลยนะที่กรุงลอนดอนนะครับ
ค่ะ อืม
คือเขาอะต้องการจะปล่อยซานโชให้ได้ครับ เพราะว่าการที่แมนยูไนเต็ดปล่อยมาซิยาลแล้วก็วารานไปอะ save เงินค่าเหนื่อยมหาศาลแล้วทำให้จับจ่ายใช้สอยง่ายมาก
อืม
นะซานโชเนี่ยโอ้โหผมพูดมานานเลยมั้ยว่า
ค่ะ
ก่อนตลาดปิดเนี่ยไปแน่
อืม
นะครับ ตอนแรกแมนยูก็เลยไปคุยกับเชลซีก่อนนะครับ ซึ่งเชลซีข้อแม้เดียวก็คือเหตุผลเดียวกันอยากปล่อยลาฮิมสเตอร์ลิง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าพอยูเว่ เคลียร์ปัญหากับเฟเดริโก เคียซ่าจบ โอ้โห อันนี้เขาขยับชัดเจนมากเลยครับ ก็คือเขาพร้อมที่จะ มายืมตัวซานโชและเป็น สัญญาบังคับซื้อในฤดูกาลหน้านะครับเชื่อว่าราคาระดับ
อืม
35 ถึง 40 ล้านยูโร
ค่ะ
นะครับ ซึ่งดูทรงแบบนี้แล้วซานโชก็คงตอบตกลงเพราะว่านัดล่าสุดไปที่สนามในเกมเจอกับไบรตันก็แม้กระทั่งตัวสำรองก็ไม่อยู่ใน
อืม
list
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ยังเป็นเอริกเทนฮากอยู่ซานโชตอนแรกผมว่าเขาก็คงมองครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยแมนยูเป็นกุนซือคนนี้หรือเปล่า
ใช่
พอ
ดูทิศทาง
ชนะในรอบชิงกับแมนซิตี้เขาก็ต้องรอไงแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ไง
อืม
นาทีนี้ก็คงต้องไปยูเวนตุสก่อน
นะคะ เพราะว่ารอต่อเนี่ยก็ยังไม่รู้ความชัดเจน
น่าจะจบ
แต่ถ้าสมมติมีดีลที่น่าสนใจอย่างยูเว่เข้ามาเนี่ยก็ซานโชคงไปก่อนดีกว่า
ครับ
และที่เหลือถ้าสมมติเป็นดีลยืมตัวไงกลับมา ถ้าคนนี้ไม่อยู่แล้ว ก็ค่อยว่ากันว่าจะเอายังไงต่อ
ใช่ครับแล้วก็คุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าเดี๋ยวในทิศทางการทำทีมเนี่ย ต่างคนมีวิธีการต่างกันเลยนะ
อืม
จริงๆแล้วโหถ้าเปรียบเทียบตอนพีคนี่ คนละล่างครับซานโชกับ
ใช่
คีเอซ่าครับแต่ว่าพอเขามองกันว่า ซานโชไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บเขาพร้อมที่จะดึงกลับไปจริงๆ ค่าเหนื่อยเนี่ยนะครับแมนยูขอให้ cover ทั้งหมด
อืม
คือตอนนี้แฟนแมนยูอาจจะไม่ทราบว่าค่าเหนื่อยเขาโดนลดนะครับเพราะปีศาจแดงไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้จ่ายอยู่
ค่ะ อืม
250,000 และเวลาไปดอร์ทมุนด์รอบที่แล้วแมนยูต้องสมทบทุนนะดอร์ทมุนด์จ่ายสมมติ
อืม ใช่
150,000 150,000 ยูโร
อืม
แมนยูแต่ต้องจ่ายที่เหลือแต่เนี้ยยูเวนตุสต้อง cover ทั้งหมด
ค่ะ
นะครับเพื่อจะดึงไปเล่นที่เซเรีย
อืม
นะครับ
นะคะอ่ะก็ดูแล้วกันว่าดีลนี้สุดท้ายจะจบยังไงนะคะ
<coughs>
แต่ทีนี้มันมีสื่ออังกฤษค่ะ
ใช่ครับ
เปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปไปมาๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ดีลกับอีวานโทนี่นะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยอีวานโทนี่มีโอ้โหข่าวกับทางฝั่งซาอุดิอาระเบีย
อืม
มีเชลซีอะไรอย่างนี้
อืม
แต่ไปไปมาๆค่ะ กลายเป็นว่าอีวานโทนี่ที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดใน 2 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ย แล้วก็สโมสรพร้อมปล่อยที่ 50 ล้านปอนด์เลยนะ
อันนี้ลดแล้ว
50ล้านปอนด์เลยนะ หรือว่านี่ลดแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แพงกว่านี้ก่อนหน้านี้เป็นร้อยเลยไหมก่อนหน้านี้เกือบร้อยอ่ะร้อยกว่าเลยด้วยซ้ำ
ใช่ 100 กว่าก่อนครับ แล้วลงมา 70
นะคะ แล้วก็ลงมาค่ะไปมาอยู่ดีๆ มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉยเลยป๊อป อันนี้ สายข่าวฝั่งแมนยูยังไงคะยังไง
โอ้โหมันมาจาก Evening Standard ครับซึ่งเป็นแหล่งข่าวของลอนดอนครับ
อืม ค่ะ
ก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยจริงเท่าไหร่เอ้ยไม่ค่อย
เป๊ะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
<laughs> ยังเป็น tier ไม่ใช่ต้นๆใช่ไหมไม่ค่อยแม่น
คือสู้ภาคเหนือไม่ได้อยู่แล้วนะครับแมนยูลิเวอร์พูลอยู่ภาคเหนือ
อืม ถ้ามาฝั่งพวกแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
คือ Evening Standard เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแฟนสเปอร์แฟนเชลซีตาม
อ่า
นะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ครับไอแวนโทนี่เนี่ยผมว่าในนาทีสุดท้ายอ่ะยังไงเขาต้องอยู่ในอังกฤษให้ได้อ่ะเขาคงไม่อยากไปซาอุอ่ะ
อืม ค่ะ
มันมีวิธีดิ้นอยู่
เร็วไปเนาะ
ใช่ครับจริงๆใจเนี่ยอยากเห็นเขาอยู่กับทีมใหญ่มากเลยนะมันถึงเวลาจริงๆ
อืม
เหมือนเห็นพิกฟอร์ดเล่นกับเอเวอร์ตันอ่ะมันถึงเวลาต้องย้ายแล้วอ่ะเช่นเดียวกับไอแวนโทนี่ฮะ
ค่ะ อืม
ยังไงก็ควรจะต้องย้ายทีมแล้วไม่จำเป็นต้องมาแมนยูครับไปเชลซีไปอาร์เซนอลก็ได้ ส่วนชีเวล สั้นๆก็คือ ยูไนเต็ดไม่เอาเพราะลุคชอกำลังจะหายเจ็บแล้วนะครับก็จบ
อืม อ่า
ไม่น่าจะดิวทั้งชีเวลแล้วก็สเตอร์ลิงแล้วดีใจจังเลย
อืม <laughs>
ไม่เอาหนูลิงแล้ว
ดีใจจังเลย <laughs> อ่ะ